สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ f e e l i n งฝึกภา,าภาษาอิงกฤษด้วยฟ l ลลิ่งหัวข้อคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่กับอุปกรณ์ช่างเอพิโซด17ค่ะคำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะเช s n s u ช n s ู Gen so. Gen so. เลื่อยโซ่ค่ะ f e l t ไ a i คุณช่วยหยิบเลื่อยโซ่ให้ผมได้ไหมครับ e e e อัง Could you please pass me a chainsaw? -so? Could you please pass me a chainsaw? -so? Slow no feeling and may don't say feeling. Ta come Could you please pass me a chainsaw? -so? Could you please pass me a chainsaw? -so? Could you please pass me a -so? chainsaw? Could you please pass me a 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 chainsaw? เก่ง <titled> มากค่ะทุกคนพาสที่สองนะคะ Faster with feeling อ่านเร็วขึ้นและใส่ feeling ไปด้วยค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มคะ่ะ Could you please pass me a chainsaw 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 เก่งมากค่ะทุกคนพาร์ทสุดท้ายนะคะ Speak with feeling พูดและใส่ feeling ไปด้วยค่ะ ถ้าทุนพร้อมแล้วเริ่มคะ่ะ Could you please pass me a chainsaw? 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 ปรบมือตัวเองดังค่ะเก่งมากเลยค่ะ เอฟพี่ต่อิเจเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทุกคนคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟิลอิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย